วากาชิ ขนมหวานญี่ปุ่นอันหลากหลาย แสดงออกผ่านการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ความมหัศจรรย์และความงดงามของธรรมชาติ เนริคิริวากาชิ ถือกำเนิดขึ้นเพื่อใช้ในพิธีชงชา ที่บ้านไม้ไผ่ ทำขนมวากาชิโดยใช้สีจากธรรมชาติ สูตรแป้งทำขนมเหมาะกับการปั้นในภูมิอากาศประเทศไทย ขนมอันประณีตงดงามนี้ทำจากถั่วขาวกวน สอดไส้ด้วยถั่วแดงกวน
อย่าไปแตะตรงกลางมันมาก เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเกสรใส่ แต่ว่าตรงปลายมันเนี่ยสามารถที่จะแบบจับแล้วก็ทำโค้งๆหน่อยได้ มันก็จะดูพลิ้ว
เนริกิริวากาชิ เป็นขนมสดที่มีคุณภาพสูง ด้วยเนื้อสัมผัสและรูปลักษณ์อันประกอบด้วยสุนทรียะและศิลปะ